สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนแรกของรายวิชาชุมชนแห่งความยั่งยืนนะครับ บทเรียนนี้คือบทเรียนที่อธิบายความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สภาพ ปัญหา และแนวทางการแก้ไขปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันนะครับ รวมถึงจริยธรรมสิ่งแวดล้อมด้วยครับ ซึ่งผู้เรียนจะได้ทราบว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพเป็นอย่างไรนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ นักศึกษาทราบไหมครับว่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยต่างกันอย่างไร เรามาดูกันนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติคือสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ซึ่งมีทั้งสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต ส่วนสิ่งแวดล้อมคือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะครับ จากการกระทำของมนุษย์หรืออยู่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้มาดูความหมายและความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติกันนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติหมายถึงสิ่งที่ปรากฏอยู่ตามธรรมชาติ สิ่งที่เกิดขึ้นเองหรือให้ประโยชน์แก่มนุษย์และธรรมชาติด้วยกันเองนะครับ ถ้าสิ่งนั้นยังไม่ให้ประโยชน์ต่อมนุษย์ ก็ไม่ถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาตินะครับ มนุษย์เรามีความสัมพันธ์กับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างใกล้ชิด ทั้งในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และในขณะเดียวกันก็เป็นผู้ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติในการดำรงชีวิตด้วยนะครับ ประเภทของทรัพยากรธรรมชาตินะครับ เราสามารถแบ่งได้เป็น สาม ประเภทใหญ่ๆนะครับ คือ หนึ่ง ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ไม่หมดสิ้นนะครับ เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่มากนะครับ พบได้ทุกแห่งในโลกนี้เลยนะครับ มีความจำเป็นในการดำรงชีวิตของทุกชนิดนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้นะครับ หากใช้ไม่ดีนะครับ ไม่มีการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ ก็จะหมดไปนะครับ เสื่อมสภาพไปนะครับ จนไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับ ถ้าใช้อย่างไม่ระมัดระวังนะครับ เช่นน้ำ อากาศ แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ครับผม มาดูส่วนที่สองนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติที่บำรุงรักษาให้คงสภาพอยู่ หรือทรัพยากรธรรมชาติที่ทดแทนได้นะครับ เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่บนพื้นโลกตามแหล่งต่างๆเลยครับ ถ้ามนุษย์ใช้ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ถูกต้องและมีการบำรุงรักษาแล้ว ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้จะยังคงอยู่และใช้ประโยชน์ได้ตลอดไปนะครับ ได้แก่ ดิน ป่าไม้ ทุ่งหญ้า สัตว์ป่า และพลังงานที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ประเภทสุดท้ายนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปนะครับ หรือทรัพยากรที่ไม่สามารถทดแทนได้นะครับ ซึ่งจะไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ หรือไม่สามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ หรือถ้าทำได้ก็ใช้เวลานานมากนะครับ นับเป็นหมื่นปีนะครับ ทรัพยากรเหล่านี้ได้แก่แร่ธาตุ น้ำมัน ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาตินะครับ และทิวทัศน์ที่สวยงามในส่วนของการท่องเที่ยวนั่นเองนะครับ ด้านความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาตินะครับ เราสามารถแบ่งออกเป็น สาม ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกก็คือความสำคัญด้านเศรษฐกิจครับ ประเทศใดก็แล้วแต่นะครับ ที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะครับ จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศนั้นๆดีขึ้นครับ และส่งผลการพัฒนาประชากรในประเทศนั้นให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามไปด้วยครับ สอง ความสำคัญด้านสังคมครับ ทรัพยากรธรรมชาติมีความสำคัญต่อสังคม เพราะจะเป็นปัจจัยในการพัฒนาประเทศได้รวดเร็วนะครับ ทัดเทียมอารยประเทศนะครับ ส่วน สาม นะครับ ความสำคัญด้านการเมืองครับ ประเทศใดก็ตามมีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์จะส่งผลให้ประเทศนั้นมีพลังอำนาจเป็นที่ยอมรับของอารยประเทศ สามารถสร้างอำนาจต่อรองในทวีปนะครับ หรือระดับโลกได้เลยนะครับ จะได้จากอดีตที่ผ่านมานะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ มีการล่าอาณานิคมเกิดขึ้นนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพยากรธรรมชาติของประเทศนั้นๆนั่นเองครับ ส่วนประโยชน์ของทรัพยากรธรรมชาตินะครับ กับการประกอบอาชีพของมนุษย์นะครับ เราจะเห็นได้ว่านอกจากมนุษย์นะครับ จะใช้ทรัพยากรธรรมชาติในการดำรงชีวิตแล้วนะครับ ยังสามารถที่จะใช้ประกอบอาชีพได้อีกด้วยนะครับ ดังเช่น คนที่อยู่บริเวณป่าเขามักจะประกอบอาชีพหาของป่า ล่าสัตว์ ทำเหมืองแร่ ทำอุตสาหกรรมไม้แปรรูป คนที่อยู่บริเวณที่ราบลุ่ม มักจะประกอบอาชีพเพาะปลูก และคนที่อยู่บริเวณแม่น้ำหรือชายทะเลก็มักจะประกอบอาชีพประมง ทำนาเกลือ สำหรับสภาพแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือสังคมในและวัฒนธรรมนะครับ อาจมีอาชีพที่สอดคล้องเช่น คนที่สอนรำร้องเพลงนะครับ หรือเป็นแพทย์แม้กระทั่งหมอพื้นบ้านนะครับ หรือรับจ้างก่อสร้างอื่นๆเป็นต้นนะครับ ครับผมเรามาดูประโยชน์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันนะครับ ในด้านที่อยู่อาศัยนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ คนต้องพึ่งพาอาศัยน้ำจากแหล่งน้ำในการดำรงชีวิตนะครับ จึงมักตั้งบ้านเรือนอยู่ริมน้ำนะครับ รู้จักปลูก สร้างบ้านนะครับ ให้เหมาะกับสภาพ ภูมิศาสตร์นะครับของพื้นที่ เช่น บ้านต้องยกสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วม หรือหลังคาต้องมีจั่วสูง เพื่อระบายน้ำเวลาฝนตกนะครับ ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกด้วยนะครับ เหมาะกับภูมิอากาศที่ร้อนของบ้านเรานะครับ สำหรับปัจจุบันที่ตั้งอยู่ก็จะมักจะเป็นชุมชนเมืองนะครับ ส่วนประโยชน์ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับวัฒนธรรมและประเพณีนะครับ ด้านวัฒนธรรมและประเพณีเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิต ของผู้คนในแต่ละท้องถิ่นนะครับ เช่น การแต่งกายนะครับ อาหารการกิน ความเชื่อ การนับถือศาสนา โดยผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่มีอากาศหนาวเย็น มักจะมีการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าหนาๆ รับประทานอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายนะครับ ส่วนประเพณีต่างๆจะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของแต่ละท้องถิ่นนะครับ เช่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยมีพื้นที่แห้งแล้ง จึงมีประเพณีอย่างเช่นบุญบั้งไฟ แห่นางแมว เป็นการบวงสรวงเทวดาเพื่อขอฝนครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ว่าหมายถึงอะไรแตกต่างกันอย่างไรนะครับ มีความสำคัญอย่างไรและมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ในแต่ละท้องถิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้นักศึกษานะครับ ก็ได้นำไปใช้ประโยชน์จากเนื้อหาที่ได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ